ของแท้ สวัสดีครับ สวัสดี FC เบนซ์นาทีบาปคอฟุตบอลทุกท่านนะผมก่อนอื่นเลย ไปช่วงนาทีบาปคอนบ่าวหรือนาทีบาปข่าวบอลเรานั่นเองนะผมสื่อดังจากสเปนนะผมมาก้ารายงานว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่านายใหญ่ของเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้นะผมวางฮาคิมี่แบ็คขวาของปารีสแซงต์แชร์แมงเป็นตัวแทนของคายวอลเกอร์ที่เตรียมย้ายทีมนะผมคายวอลเกอร์แข้งทีมชาติอังกฤษนะผมตกเป็นข่าวเตรียมย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกหลังจากที่ทีมดังจากเยอรมันเดินหน้าเต็มที่เพื่อจะคว้าตัวไปร่วมทีมให้ได้ ในขณะที่เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็ไม่ขวางทางนักเตะหากนักเตะต้องการที่จะย้ายไปหาประสบการณ์ใหม่ๆนะผมบอกได้เลยว่าแฟนๆเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้แฟนๆปารีสแซงต์แชร์แมงคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกับเบนซ์นาทีบาปได้นะผมส่วนพี่ๆท่านใดนะผมอยากได้แนวทางดีๆที่เบนซ์นาทีบาปคัดสรรมาให้เหมือนเมื่อคืนแบบทุกๆวันเลยค่ำคืนที่ผ่านมาชุดอัลบั้ม 4 มาทุกตัวทำงานทุกตัวไม่ทำให้ผิดหวังครับยินดีด้วยกับสมาชิกที่ตามเบนซ์นาทีบาปไปในกลุ่มนะผมบอกได้เลยว่านี่คือกลุ่มครอบครัวฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศไทยและใหญ่ที่สุดในประเทศไทยการันตีด้วยสมาชิกตอนนี้ 10,000 กว่าท่านนะครับทางเข้าหน้าช่อง TikTok เลยครับผมใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าอยู่นะผมส่วนเพจเบนซ์นาทีบาปช่อง YouTube เบนซ์นาทีบาปเบนซ์นาทีบาปปักหมุดไว้ให้แล้วนะผมใต้คอมเมนต์ทั้ง 3 ช่องทางเหมือนเช่นเคยนะผมย้ำกันอีกทีว่าเข้ากลุ่มฟรีๆไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยครับ1คู่ชูชื่นวันนี้ที่เบนซ์นาทีบาปจะหยิบยกมาพรีวิววันนี้ไปกันที่ยูฟ่า U21 ชิงแชมป์ยุโรปนะผมระหว่างอังกฤษพบกับอิสราเอลอังกฤษนัดเปิดสนามถือว่าพวกเขานั้นทำผลงานได้เข้าตาแบบสุดๆเลยนะครับเอาชนะทีมชาติสาธารณรัฐเช็กมาได้ถึง2-0 ผลงานค่อนข้างที่จะดูดีในระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับผมส่วนทางฝั่งของอิสราเอลพวกเขานั้นถือว่าก็ยังทำผลงานได้ดีในระดับหนึ่งนะครับผมนัดแรกแบ่งแต้มกับเยอรมนีมาได้แบบว่าฟอร์มการเล่นของทีมยังมองว่ายังอยู่ในช่วงกลางๆยังทรงๆอยู่กับเรทกำแพงที่เปิดมาให้อังกฤษบังคับยิงถึง2เมล็ดถึงจะได้กินเต็มมองดูจากศักยภาพทีมและขุมกำลังนักเตะบอกได้เลยว่าอังกฤษ U21 ชุดนี้ค่อนข้างที่จะดูแข็งแกร่งและลงตัวกันแบบสุดๆนะผมคู่นี้เบนซ์นาทีบาปให้เลือกเชียร์ไปทางฝั่งของอังกฤษลุ้นเมล็ดที่2แบบสบายๆดีกว่านะผมและก็อย่าลืมมาเจอกันในไลฟ์สดวันนี้ 19:50 น.นะผมมาลุยมาจัดหนักจัดเต็มกันเหมือนเช่นเคยนะผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ